ครับก็ปัจจุบันนี้คณะเจรจานะครับ ก็มีการเจรจากับพรรคร่วมหลายพรรคอยู่แล้ว มีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดี นะครับ แล้วก็มีพรรคการเมืองหลายพรรคตอบรับมาแล้วว่าจะให้โหวต เมื่อกี้คุณอนุทินก็โทรมาเข้ามือถือผม บอกว่าพรรค ภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด เสียง จะโหวตให้กับผมนะครับ ก็ขอขอบคุณด้วย นะครับ แล้วก็มีอีกหลายพรรคที่ได้แสดงเจตจำนงมาแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อผม ในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ผมมีความพร้อมครับ แล้วก็ขอวิงวอนว่า เอ่อเราเองเราก็ต้องการเสียงจากสวด้วยเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่า การกระทำของผม การชี้แจงของผมก็คงเป็นที่ประจักษ์ว่าผมมีความตั้งใจจริง มีความปรารถนาดีกับประเทศชาติ นะครับ ก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากจากจากสว ทุกภาคส่วนนะครับ
ณตอนนี้ฮะมั่นใจว่าจะได้เป็นนายกที่คนต่อไปของประเทศไทยไหมฮะในวันที่สอง
ผมเรียนอย่างนี้ครับเราเราพรรคเพื่อไทยเรามีความพร้อมนะครับ แล้วก็มั่นใจในคณะเจรจาว่าจะ ตกลงได้กับพรรคร่วมนะครับ มาเป็นรัฐบาล ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยนะครับ เพื่อนำ ประเทศผ่านพ้นวิกฤต ที่เราเผชิญอยู่ ในปัจจุบัน เนิ่นนานมาแล้วครับกว่าสามเดือนแล้วนะครับ ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วครับที่ประเทศไทยต้องมีนายกรัฐมนตรี ต้องมีคณะรัฐบาล ที่มาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน ยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนทุกคนในประเทศครับขอบคุณครับก็เรื่องของคุณชูวิทย์นี่ก็อยากจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าตลอดระยะเวลาสามสิบปีที่ผมทำงานแสนสิริมาเนี่ยนะครับเรื่อง การทำงานเรื่องความโปร่งใส เรื่องความมุ่งมั่นเรื่องการนำบริษัทไปสู่ความเจริญ โดยที่ยึดมั่นตามหลักธรรมาภิบาลถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเนี่ย ทำให้บริษัทแสนสิริฝ่าวิกฤตมาหลายๆวิกฤตจนกระทั่งเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำ เป็นที่ยอมรับของ คนในหมู่มากนะครับมีบริษัทตรวจสอบบัญชีระดับโลกนะครับมีที่ปรึกษากฎหมายที่ดี นะครับมีคณะกรรมการการตรวจสอบที่มั่นคง ผมยืนยันครับว่าตลอดสามสิบกว่าปีที่ผมอยู่แสนสิริมาได้ยึดมั่นทำตามกฎหมายทุกอย่างทุกประการ นะครับ จนกระทั่ง เรื่องคุณชูวิทย์เนี่ย ไม่ว่าเป็นที่ดินสารสินหรือที่ดินที่ของโครงการคุณบายู ที่ซอยทองหล่อเนี่ย ผมยืนยันนะครับว่าแสนสิริเป็นผู้ซื้อ นะครับ ทั้งหมดนี้เราทำงานถูกต้อง ไม่มีเงินทอน นะครับย้ำไม่มีเงินทอนให้กับใครทั้งสิ้น ไม่มีการให้กู้ยืมนะครับการทำสัญญาค้ำประกันก็เพื่อเป็นบังคับผู้ขายให้ทำตามสัญญาที่มีไว้ป้องกันความเสี่ยงให้กับบริษัท นะครับบริษัทแสนสิริไม่มีนอมินีในการมารับซื้อที่ นะครับไม่มีเงินทอนเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับไม่มีส่วนร่วมกับผู้ขายในการบริหารจัดการเรื่องภาษี เรื่องภาษีในการขายที่ดินเป็นหน้าที่ของผู้ขายทั้งหมด นะครับ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ ผมยืนยันหลายครั้งหลายหนแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนที่ให้ความกรุณาในการที่เสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมานะครับ ผมไม่ใช่นักการตลาด ผมไม่ใช่นักแฉนะครับ ผมทำงานมาตลอด สามสิบ กว่าปีด้วยความซื่อสัตย์นะครับ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ช่วย เป็น กระบอกเสียงให้ผมในเรื่องนี้ ส่วนเรื่องของคุณชูวิทย์เนี่ย ไม่อยากพูด แต่ก็ต้องพูดว่า จริงๆแล้วเนี่ย ทั้งหมดมันเกิดขึ้นเนี่ยตอนที่ผมได้รับการเสนอชื่อประมาณเดือนกรกฎาเนี่ยก็เริ่มมีคนติดต่อเข้ามานะครับผ่านคุณชูวิทย์ว่าอยากให้ซื้อที่ที่เคยคุยกันไว้คือที่ดินที่สุขุมวิทซอยยี่สิบสี่ โดยเมื่อเดือนประมาณเดือนกันยาปีที่แล้วได้มีการคุยกันเรื่องซื้อขายนะครับต่อรองราคาลงจาก สองพัน ล้านลงมาเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน นะครับมีการพูดคุยอย่างชัดเจน นะครับข้อตกลงอย่างชัดเจน นะครับคุณชูวิทย์พาลูกมาด้วยเป็นเป็นสักขีพยานชัดเจน แต่ ไปเจอว่ามีการวางมัดจำไว้แล้วกับที่แปลงนี้โดยบริษัทไลมอนแลนด์ แสนสิริไม่สามารถทำนิติกรรมซ้อนได้ครับ ตรงนี้ยืนยันนะครับว่าทำไม่ได้ พอเดือนกรกฎาคมผมมีชื่อผมปรากฏว่าจะเป็นแคนดิเดตนายก คุณชูวิทย์เองก็ ให้ติดต่อผ่านผู้ใหญ่มาหลายรายว่าให้ผมกลับไปซื้อที่ดินแปลงนี้ในราคา สองพัน ล้าน ข้อหนึ่งเลยเนี่ยผมออกมาจากแสนสิริตั้งแต่เดือน มีนาคมแล้ว ผมไม่มีอำนาจในการบริหารจัดการในแสนสิริไม่มีอำนาจในการสั่งการ ที่จะให้ใครก็ตามทีไปซื้อที่ในนามของบริษัทแสนสิริ นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องต้องเข้าใจกันก่อน นะครับ แล้วก็แต่ถ้าเกิดถามตามหลักกฎหมายแล้วเนี่ยยังไงมันก็ซื้อไม่ได้หรอกครับ นะครับแล้วถ้าเกิดเราบอกให้ไปซื้อมาทันทีแล้วจะไม่มีการแฉถ้าไม่ซื้อจะแฉ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรม เป็นเรื่องที่ บิดเบือนความจริง นะครับเป็นเรื่องที่ผมมีความเสียหาย ที่ผมแถลงวันนี้ผมเข้าใจว่าคงมี ผลกระทบทางกฎหมายคุณชูวิทย์ก็ต้องมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายก็ก็พร้อมครับนะครับตรงนี้เราพร้อมที่เราจะ ยืนยันว่าจะว่าจะ ดำเนินการต่อไปนะครับเรื่องของโครงการที่ คุณบายูอย่างที่บอกบอกไปแล้วนะครับ ซื้อที่ดินมาก็ราคาเป็นราคาที่ดีมาก หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทต่อตารางวา วันนี้ลองไปหาซื้อที่ดีครับที่ดินที่อยู่ริมถนนทองหล่อราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท บริษัทแสนสิริในขณะนั้นมีคณะกรรมการในการพิจารณาการซื้อที่ที่ชัดเจนมีคณะกรรมการตรวจสอบมีคณะกรรมการทางด้านการกฎหมาย ดูเรื่องเหล่านี้อยู่แล้ว ยืนยันอีกครั้งครับไม่มีการให้กู้ยืมนะครับไม่มีการได้รับเงินทอนนะครับ ขอยืนยันนะครับตรงนี้ เรื่องที่คุณชูวิทย์พูดไปล่าสุดอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมเองผมก็เศร้าใจมากนะครับคือเรื่องของ Digital Wallet อยู่ดีๆบอกว่าดิจิทัลวอลเล็ตมีการรับเงินทอน ห้าเปอร์เซ็นต์ มีการตั้งบริษัทดิจิทัลไปรองรับ ผมว่าเลอะเทอะครับ อันนี้เป็นโครงการที่ดี เป็นโครงการที่ จ่ายเงินตรงจากรัฐบาล ไปถึงพี่น้องประชาชนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ประมาณ ห้าสิบ กว่าล้านคน เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทย ที่จะกอบกู้เศรษฐกิจขึ้นมา ทำให้เกิดการจ้างงาน การผลิต พี่น้องประชาชนมีเงินเยอะขึ้น เป็นนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยครับ การที่คุณชูวิทย์ออกมาพูดอย่างไม่มีหลักการตรงนี้เนี่ย ผมเชื่อมีประชาชน ห้าสิบ กว่าล้านคนเดือดร้อนนะครับ อาจจะมีความไม่เข้าใจมีความไม่กระจ่างอีก พรรคเพื่อไทยโดยคุณเผ่าภูมิได้แถลงชัดเจนครับ ว่าเรื่องนี้เป็นยังไงที่มาที่ไปเป็นอย่างไร นะครับ ผมขอแถลงครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าผมว่าบ้านเมืองเราเนี่ยมีมีปัญหามาเยอะมากแล้ว นะครับ ผมเองผมก็ตอนที่เดินเข้ามาในเวทีการเมืองนี่ เมื่อตอนต้นเดือนมีนาคมก็มีผู้ใหญ่หลายท่านเตือน ด้วยความหวังดีว่าคงจะเจอเรื่องอะไรเยอะๆ แต่เรียนตรงๆแล้วไม่เจอว่าไม่ไม่มีความคาดคิดเลยว่าจะเจอเรื่องที่เลอะเทอะแล้วก็บิดเบือนความจริงมากมากขนาดนี้ แต่ก็ยืนยันครับว่าไหนไหนอาสาเข้ามาแล้วก็ต้องก็ต้องทำให้ได้ครับ แล้วก็มุ่งมั่นในการที่จะเดินหน้าต่อไปครับ เป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยครับ
มองว่า มองว่าคุณชูวิทย์นี่ดิสเครดิตชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
ชัดเจนครับไม่ไม่ไม่แล้วก็ก็ขอขอขอไม่พูดต่อแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าในในคลิปชัดเจน แล้วผมพูดเมื่อกี้นี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับนะครับ ขอคำถามต่อไปดีกว่านะครับ
เห็นวันที่
การที่
ยี่สิบสอง
ครับ
เอ่อ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ประธานสภาก็เคาะเรียบร้อยแล้วค่ะว่าจะโหวตใช้เวลา
ครับ
ห้า ชั่วโมง คุณเศรษฐาคิดว่าวันโหวตวันที่ ยี่สิบสอง ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยความเรียบร้อยเลยไหมคะ
ครับก็ปัจจุบันนี้คณะเจรจานะครับ ก็มีการเจรจากับพรรคร่วมหลายพรรคอยู่แล้ว มีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดี นะครับ แล้วก็มีพรรคการเมืองหลายพรรคตอบรับมาแล้วว่าจะให้โหวต เมื่อกี้คุณอนุทินก็โทรมาเข้ามือถือผม บอกว่าพรรค ภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด เสียง จะโหวตให้กับผมนะครับ ก็ขอขอบคุณด้วย นะครับ แล้วก็มีอีกหลายพรรคที่ได้แสดงเจตจำนงมาแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อผม ในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ผมมีความพร้อมครับ แล้วก็ขอวิงวอนว่า เอ่อเราเองเราก็ต้องการเสียงจากสวด้วยเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่า การกระทำของผม การชี้แจงของผมก็คงเป็นที่ประจักษ์ว่าผมมีความตั้งใจจริง มีความปรารถนาดีกับประเทศชาติ นะครับ ก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากจากจากสว ทุกภาคส่วนนะครับ
ณตอนนี้ฮะมั่นใจว่าจะได้เป็นนายกที่คนต่อไปของประเทศไทยไหมฮะในวันที่ยี่สิบสอง
ผมเรียนอย่างนี้ครับเราเราพรรคเพื่อไทยเรามีความพร้อมนะครับ แล้วก็มั่นใจในคณะเจรจาว่าจะ ตกลงได้กับพรรคร่วมนะครับ มาเป็นรัฐบาล ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยนะครับ เพื่อนำ ประเทศผ่านพ้นวิกฤต ที่เราเผชิญอยู่ ในปัจจุบัน เนิ่นนานมาแล้วครับ กว่า สาม เดือนแล้วนะครับ ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วครับที่ประเทศไทยต้องมีนายกรัฐมนตรี ต้องมีคณะรัฐบาล ที่มาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน ยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนทุกคนในประเทศครับ ขอบคุณครับ
หลายๆกระแส
วันวันที่ยี่สิบสองนี้จะ
พรรคเพื่อไท พรรคเพื่อไทยมั่นใจว่าจะจะจะผ่านไปได้ใช่ไหมคะ